ครับสำหรับ เอฟ ซี สาวน้อยบ้านแพงนะครับ เตรียมพบกับมิติใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็นรถแห่นะครับ ซึ่งบอสโจตอนนี้ก็ได้เตรียมการนะครับว่าสิเอารถแห่ไปแสดงครับอยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่ครับ เพื่อการเป็นถวายรถแห่นะครับ ว่าเสียงสิดังดีขนาดใดนะครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับ การเฮ็ดแบบนี้เฮาบ่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ มันเป็นกำลังใจให้อย่างมากนะครับ ในการเฮ็ดแบบนี้ ซึ่งเฮ็ดแบบนี้แล้วนะครับ มันเพื่อความสบายใจของเฮานำนะครับ เพราะว่าสิ่งที่มองบ่เห็นนะครับ มันบ่แม่นว่าสิบ่มี อันนี้ก็ขออนุญาตนะครับใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมรับฟัง เพราะว่าผมอาจสิเว้าในสิ่งที่ผมคิดนะครับ ผมคิดแบบใดผมก็อาจสิบอกไปยังสั่นนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะคิดแบบผมก็เป็นได้นะครับ ครับหลังจากที่ลงคลิปน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ไปหลายๆคลิปนะครับ ก็มีคอมเมนต์เข้ามาหลาย ผมมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่อยากอ่านให้แฟนคลับพี่น้องได้ฟังนะครับ เพิ่นว่าจังซี่นะครับ เพิ่นขอวิจารณ์น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นว่าจังซี่นะครับ แต่ว่าผมบ่ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าจังซี่ทางด้านความใสซื่อบุคลิกของน้องครับ เป็นคอนเทนต์ที่ดีมากนะครับ แล้วก็การแสดงของน้อง คือเอาเรื่องจริงของตัวเจ้าของนะครับ มาเฮ็ดบ่ได้เสแสร้ง คือแบบใสซื่อจริง ๆ นะครับบ่ว่าสิเป็นการเว้ายังคือเด็กน้อยที่ไร้เดียงสาเป็นอย่างมาก แล้วก็ผลงานนะครับบ่ว่าสิเป็นการร้องนะครับ ถึงสิบ่โดดเด่นกับภาคอื่น ที่นำไปโคเวอร์ก็ตาม แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือ ตัวน้องเองนะครับ สามารถเรียก เอฟ ซี ที่บ่เคยฟังหมอลำให้มาฟังหมอลำได้ ส่วนคนที่ฟังอยู่แล้วนะครับ ก็ยิ่งสนใจขึ้นเป็นอย่างมาก ส่วนวัยรุ่นนะครับ ก็เริ่มเข้ามาบ่ว่าสิเป็นอยากมาสมัครเป็นนักร้อง เป็นแรงผลักดัน ให้กลุ่มวัยรุ่นหรือเด็กน้อย ที่อยากแสดงความสามารถหางานทำนะครับ โดยที่ในวัยเด็ก นี่ก็เป็นแรงผลักดันอย่างหนึ่งที่ให้คนได้เห็นนะครับบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองผู้ใดก็ตามนะครับ อยากให้ลูกหลานน่ะเข้ามาทำการแสดงมาหางานทำนี่ก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่ให้คนเห็นความสามารถของเฮานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ คือตัวน้องน่ะมีปฏิสัมพันธ์ที่บ่เคยผ่านการศึกษาเข้าคอร์สอบรมอย่างเป็นกิจลักษณะนะครับ แต่น้องมีสิ่งที่ดีเลิศ คือคนที่จะมีมนุษยสัมพันธ์ ที่ดีได้ขนาดนี้ ต้องเรียนต้องฝึกอบรมเป็นปีกว่าๆกว่าสิได้ขนาดนี้นะครับ น้องทั้งสายงานประชาสัมพันธ์ หรือสายงาน นางงาม นี่นะครับคือคอมเมนต์ของ แฟนคลับนะครับที่บอกว่าน้องบ่ได้เรียนแต่ว่าน้องก็มีความสามารถ เฮ็ดได้นะครับ นั่นก็คือสิ่งอัศจรรย์ของน้อง ลางคนก็ว่าน้องมีครบทุกอย่างเหมือนซุปตาคนหนึ่ง บ่ว่าสิเป็นน้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติบ่มีการปรุงแต่งใดๆ เสียงพุ่งกังวาน เสียงมีมนต์เสน่ห์ แถมน้อง ยังเป็นเสียงหมอลำแท้ๆแล้วเสียงน้องยังคล้ายแม่ฮันนี่อีก คือการวางตัวของน้องนะครับมีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะกับแฟนคลับ แล้วก็ขี้เล่น เป็นกันเอง อยู่ข้างล่างน้องก็เหมือนเด็กน้อย บ้านๆธรรมชาติ ใสซื่อบ่มีเสแสร้ง คิดจังใดก็เว้าจังสั่น แต่พอน้องขึ้นบนเวทีเหมือนน้องมีอีกร่าง กลายเป็นนางพญาราชินีหมอลำ เหมือนองค์ลงด้วย บุคลิกแบบนี้ ละเฮ็ดให้แฟนคลับ หลงฮัก จนทั่วประเทศเกิดเป็นชมรมหมีแพนด้าขอบตาดำ ติดตามเบิ่งคลิปน้อง จนบ่เป็นอันหลับอันนอน นี่ละสาวน้อยมหัศจรรย์ ผู้ที่เป็นอาฟเตอร์ช็อคลูกใหญ่ๆ ที่เข้ามาสั่นสะเทือนวงการหมอลำอยู่ในตอนนี้ สาวน้อยร้อยล้านเสียงสุดติ่ง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เสียงแฟนคลับนะครับที่เว้ากัน ในตอนนี้นะครับ กับเว้าสิเป็นเสียงเดียวกันล่ะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง เป็นคนที่มีความสามารถนะครับบวกกับ บอสโจ ผู้ที่มองการไกลนะครับผู้ใดสิสมควรปลุกปั้น นี่แหละครับ คนเฮานะครับเห็นบุญวาสนา มันก็ จังได้มาพ้อกัน บ่แม่นว่า พ้อกันง่ายๆนะครับบ่แม่นเรื่องบังเอิญหรอกครับเรื่องแบบนี้ ก็ต้องเฮ็ดบุญมานำกันจังได้มาพ้อผ่านพบ นี่แหละครับแฟนคลับคือกันล่ะครับเฮาก็เฮ็ดบุญมานำกันล่ะครับก็จังได้มาพ้อน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าบอสโจหรือว่าไผๆทุกคนล่ะครับ เฮาก็ต้องเฮ็ดบุญมาร่วมกัน นี่คือปรากฏการณ์ลูกทุ่งหมอลำ ที่น่าติดตามนะครับต่อไปเป็นอย่างมาก เดี๋ยวรถแห่นะครับคงอีกบ่กี่มื้อนี่ก็ได้มาทำการแสดง อยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่ของเฮานะครับ ผู้ใดว่างนะครับก็เข้าไป ให้เป็นกำลังใจนะครับให้ น้องได้หรือว่าบอสโจนะครับ เฮาเป็นกำลังใจซอยกันครับ ซอยสนับสนุนวงการหมอลำเฮา อนุรักษ์วัฒนธรรมของไทยให้อยู่ยาวนานครับ สิ่งใดนะครับที่ แฟนคลับ อยากรู้นะครับก็มีหยังก็คอมเมนต์มาได้ครับผมสิได้ไปหาเรื่องเล่าต่างๆนะครับหรือผมเว้าบ่ครบหรือเว้า ผิดบางอย่างก็ขออภัยนะครับก็ให้แฟนคลับส่งข้อมูลมาให้แหน่ผมก็สิได้เว้าในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เพอบางอย่าง ข้อมูลมันหลายเนาะครับ ก็เลยอยากให้แฟนคลับนะครับเอาข้อมูลมาซอยๆกันนะครับเดี๋ยวก็สิได้เว้า ให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับนะครับ รับชมรับฟัง มีโอกาสนะครับผมก็สิไปไลฟ์สดให้แฟนๆได้ติดตามด้วยนะครับ ถึง หลังฮ้านเลยครับ เดี๋ยวแฟนคลับสุผู้สุคนก็ เตรียมตัวนะครับหรือว่าผู้ใดว่างก็เจอกันได้ครับ ยามใดที่มีการแสดงเดี๋ยวผมก็สิ ได้ไปติดตาม หน้าฮ้านเวทีเลยครับหรือว่าจะเข้าไปหลังฮ้านเดี๋ยวต่อไปสิขออนุญาตนะครับ สิเข้าไปสัมภาษณ์บอสโจด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวสิได้รู้เรื่องราวต่างๆหรือผู้ใดแฟนคลับอยากรู้จักเรื่องหยังคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมสิ เข้าไปติดตามเพิ่น แล้วก็ขอข้อมูลจากเพิ่นนะครับ เอาผลักดันซอยกันครับแวดวงหมอลำเฮานะครับ หรือว่ามีข่าวสารหยังดีๆนะครับเดี๋ยวผมสิรีบเอามาแจ้งนะครับ หรือว่าการแสดงบางช่วงบางตอนก็สิ ไปถ่ายทำนะครับเกี่ยวกับ ตลกหรือว่าการแสดงหลายๆอย่างนะครับเอามาฝากพี่ฝากน้องสำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณครับ